นักกีฬาทั้งสองสโมสรครับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับจะมา
ไปชมไฮไลท์การแข่งขัน M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก 2 นะครับ เกมวันศุกร์ที่ 2 กันยายนที่ห้วยม้าสเตเดียมนะครับแพร่ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับ เจ้าบ้านนี่ทีมจากภาคเหนือครับทีมเยือนมาจากภาคใต้ครับ ต้นเกมเป็นโอกาสลุ้นของเจ้าถิ่นแพร่ยูไนเต็ดครับมารันยาวนี่ไปถึงสุดเส้นแล้วตบเข้ากลางครับ จังหวะ 2 ยังอยู่ครับ ธีรยุทธ์จะไปต่อครับจังหวะ ได้ลุ้นต้นเกมของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ นี่เป็นประตูขึ้นนำ 1-0 ของแพร่ยูไนเต็ดครับ ธีรยุทธ์งามไม้ดึงเข้าในแล้วยิงซ้ายลูกนี้เข้าไป ได้ประตูขึ้นนำเร็วนาทีที่ 5 เลยครับ ลูกยิงของธีรยุทธ์งามไม้ จับด้วยขวาแล้วดึงเข้าซ้ายเอาไม่อยู่จริงครับแนวรับของแกนนำระนอง แต่ประตูขึ้นนำเร็วแบบนี้แฟนๆเจ้าถิ่นนี่ รอลุ้นประตูที่ 2 อยู่นะครับเพราะว่ารูปเกมโดยรวมนี่เป็นเจ้าถิ่นที่ ได้จบสกอร์หลายครั้งนะครับแต่ว่ามีจังหวะ เกือบโดนตีเสมอนะครับ ลุยมาลูกนี้ของอัครอมครับ อัครอมมามูดนะครับหมายเลข 9หนีทางมารอนได้แล้วกดขวาลูกนี้ข้ามคานเนี่ยไป ธีรยุทธ์เปิดจากขวาลูกนี้มารันยาวไหลมาให้ทาคุอิโตะคืนวรุษกดซ้ายยังติดนะครับ เจ้าถิ่นยังไม่ได้ประตูที่ 2ได้ลุ้นเลยนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรก มีเสียจังหวะเหมือนกันครับแล้วจูเลียสยิงขวาลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบครับ นี่เป็นจังหวะลุยของทาคุอิโตะหลบ 2 หนีตัวที่ 3 แล้วปั่นด้วยขวาลูกนี้บอลเช็ดคานออกไปครับโอ้โห นี่ครับเกือบได้ประตูที่ 2 เหมือนกันครับ แนวรุกโคต้าเอเชียสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ย นี่เป็นเกมในครึ่งเวลาหลังครับจังหวะเหวี่ยงมาลูกนี้ ของการไดถาวรศักดิ์นะครับบอลเข้ามือทาโร่ประสานการ ที่เป็นจังหวะได้ลูกตีเสมอของแกนมันระนองครับ เจนรงค์เปิดมาเสาแรกบอลเลยทางจูเลียสไปนะครับ จังหวะสวนขึ้นมาของแพร่มารันยาว ยังจับยาวไปหน่อยครับมีโอกาสลุ้นหลายครั้งนะครับ มาขนองศึก จะ พยายามจะลุยไปให้ได้ครับ แต่ครึ่งหลังแกนมันระนอง แก้เกมมาดีครับมีจังหวะได้ลุ้นตีเสมอมากกว่าครึ่งแรกครับและนี่เป็นลูกยิงของจูเรสครับโอ้โห บอลเปิดจากทางด้านซ้ายครับ ชาติใดพลิกสุวรรณตัวสำรองจับบอลมาให้กับจูเรสกดด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โหนี่ เป็นประตูที่เรียกความคึกคักให้กับแกนมันระนอง ในเกมนี้เลยครับ ตีเสมอได้นะครับนาทีที่69นะครับ เหลืออีก20นาทีในขณะนั้นนี่ ก็เป็นระนองที่เปิดลูกนี้ครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งบอลตกพื้นแล้ว ฉลับเข้าประตูไปเลยครับ ลูกเปิดของยูซาคุยามาเดระนะครับ ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเปิดจากโหต้องบอกว่าในแดนตัวเองเลยครับบอลตกพื้นแล้วก็เด้งข้ามตัวผู้รักษาประตูอย่างโสพลวิทย์ลักญาติเข้าไปครับโอ้โห เป็นประตูช็อกเจ้าถิ่นเลยครับ นี่ครับพยายามจะเปิดยาวมาเลยครับ กะบอล กะจังหวะผิดเลยครับทางโสพลวิทย์ เจ้าตัวก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่ากองเชียร์ของ ระนองได้เฮกันลั่นเลยครับ แล้วเป็นประตูชัยให้กับระนองบุกชนะแพ้เนี่ย 2-1 นะครับ